ครับผมก็อันนี้ <laughs> ลูกนะครับผมชื่อเพิ่มพูนนะครับผม ครับ เป็น
นะ
เป็นเด็กดีครับมารยาทดีงามแล้วก็ช่วงนี้หาเงินค่าขนมอยู่ก็รับงานเรื่อยๆครับ
ครับผมแนะนำลูกไปแล้วแนะนำพ่อของลูกด้วยได้ไหมฮะ
ครับผม ครับผมเอ่อ Phuwin นะครับผม เบิร์นลูกเหมือนกันครับรับงานได้เยอะๆเลยครับผม
เออ
อุ้ย
นะครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ เป็นเป็นเป็นเด็กที่มีสัมมาคาราเต้มาก คารวะไม่มีแก้เลย
กำลังกำลังอึ้งอยู่กำลังอึ้งอยู่
นะครับอ่ะโอเควันนี้เรามาสนุกกันนะทั้งกับ Phuwin แล้วก็เพิ่มพูนด้วยนะครับผม
ครับผม
นะเนี่ยอ่ะ
อ่า
มาเพิ่มพูนครับท่าแรกนะมาดูซิว่า Phuwin เขาจะรู้หรือเปล่าเพิ่มพูนทำท่าอะไรอ่า
ตายแล้วกดดันแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ท่าแบบนี้
นี่นี่โอ้ชัดอันนี้คิดว่าอะไร
เฮ้ย อันนี้วิ่งแล้วก็แตะน่าจะวิ่งผลัดใช่ไหมครับ
ถูกต้อ
โอเค
งนี่
รู้แล้วเปล่าว่าพ่อตัวเองเป็นคนฉลาดเรื่องแบบนี้มันง่ายอยู่แล้ว
นี่รู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นการวิ่ง
ทำไมครับผม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยชีวิตนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องวิ่งตลอดเวลามันต้องการความเร็วถูกต้องไหม
อ่า
Phuwin เออ
ใช่ถูกไหมครับผมอย่างวันนี้ทุกคนวิ่งงานไปไหนต่อหรือเปล่านะ อ๋ออ๋อไม่ไปไม่ไป
ไม่รีบนะวันนี้
วันนี้ไม่รีบวันนี้ไม่รีบ
อยู่อ่ะอยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆนะครับ
อ่า ไม่แต่ก่อนที่จะมานี่เขาก็ไปกันมาหลายที่ไง
เหรอ
อ่าเป็นชีวิตคนรุ่นใหม่
ไปไหนกันมาฮะ
นะ ไม่
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้ไปคือวันนี้มา Phuwin คนเดียวเท่านั้น
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมพวกเรา
อ่า
เออ นะครับอ่ะเพิ่มพูนท่าที่สองครับมาพร้อม
ครับผม
หนึ่งสองสาม ท่าอะไรรู้ไหม ปึ๊บปึ๊บ
เอาหมุน เอายกหัว
ปึ๊บ
หมุน
อะไรท่าอะไรท่าอะไร
ท่าอะไร
ปึ๊บ อะไรอะไร
ยกอกอึ๊บ ไม่ใช่ คืออะไรอ่ะ อ่ะ
เต้นป่ะเต้นป่ะ
เต้นเต้นอะไร
เพลงเพลงอะไรเพลงอะไร
เต้น อ่ะแล้ว อ๋อ เต้นอะไรนะเต้น Take It Off เหรอ
ถูกต้องไหมถูกต้องไหมพ่อคุณ
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกต้อง
โทษนะเรารู้ได้ไงว่าเต้น Take It Off อ่ะ
เขาเต้นเขาลายเต้นเพิ่มพูนชัดอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อขอโทษด้วยที่ดูไม่ออก
นะอ่ะท่าที่สามท่าที่สามดีกว่านะครับ
โอเคท่าที่สามท่าที่สาม
ไปหนึ่งสองสาม ปึ๊บเขาทำอะไรนี่เหมือนมีอะไรมีเป็นกล่องเป็นกล่องปึ๊บทำอะไร
มีกล่อง ถูมือ
ปึ๊บไปหยิบไปหยิบแล้วอะไร
เฮ้ย นี่ว่ารู้ เอาบีสเทใส่เครื่องซักผ้า แล้วกดซักผ้า ถูกไหม
ถูกต้องนี่นะฮะเพิ่มพูนก็ใช้
โอเค
Breeze สูตรซักด่วนเหมือนกันใช่ไหมใช่เอ
ไหน
อ
ลองดมหน่อยสิ
เป็นไงหอมไหม
หอมจริง รู้เลยว่าใช้บีสจริงอ่า
เออ ครับผมนะฮะเก่งมากนะอ่ะและสุดท้ายครับมาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ผมว่าผมรู้
คิดว่าอะไรอะไร
เต้น All In ปะลูก
เต้นเอาอีกเป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
อ๋อ โอเค
ง เออไอ้นี่เก่งจังเลยนะปรบมือให้พระพู
เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
นนะครับเก่งมากนี่พ่อลูกเขาเรียกว่าพ่อ
เก่งมาก เก่งมากมารยาทดีงาม สอนมาดีสุดๆ
โอ้โหขนาดนี้เลยนะเป็นเขาเรียกว่าพ่อลูกผูกจิตจริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวส่งเพิ่มพูนไปพักก่อนแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
เมื่อกี้ลงไปว่ายน่าจะเหนื่อยอยู่ ไปพักก่อนก็ได้
นะขอบคุณเพิ่มพูนนะครั
บ๊ายบาย
บบ๊ายบายครับ
คุยแต่เพิ่มพูนตัวหอมจริง
หอมจริงเพราะว่าใช้
จริงใช้บรีสแน่นอน
ใช้บรีสโอเค โอเคนะครับ
เออดีเหมือนกันนะออกงานกับเพิ่มพูนนะเหมือนเหนื่อยน้อยลงเลยมีคน
สบายไหมฮะ
ถอนแรงไง
เออ
นี่สินะเพลงที่ฟังอยู่ในหูตลอดเวลา
เออเออ
ถึงแม้ว่าหูฟังจะไม่เข้าหูก็ตาม
เออจริงอ่ะเฮ้ยผมเพิ่งเพิ่งสังเกตแล้วเขาฟังจากอะไรฮะเนี่ย
จิตจิตสัมผัส
จิตสัมผัส เออดีเออเออ โอเคนะขออนุญาตทีมงาน
เหนื่อยไหมนั่นอ่ะ
ไม่เป็นไรนะฮะ
เห็นแล้วยังเหนื่อยแทนเลย
โอเคมาของ Phuwin หลุดหรือของใครหลุดเนี่ยนี้ ครบสิบไหมน่าจะได้แหละนะมานะฮะ
มารยาทเป็นสิ่งสำคัญที่เด็กทุกคนควรจะมี
อ๋อ
อ่า
คือเราบอกรูปแบบนี้
ใช่
เออ
ดังนั้นการมีมารยาทที่ดีงามเป็นสิ่งที่ดีครับผม
อ๋อ
เออ ดีมากมีมารยาทมีมารยาทเก่งมากเก่งมาก
โอเค บ๊ายบายนะพ่อบุญมาบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ครับผม <laughs>
เอาล่ะ ลุยกัน
ซีรีส์นะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงคุณทีนะครับผมก็เป็นเป็นเพลงคู่ของคอนเสิร์ตนี้แหละก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผมก็ คิดว่าเพราะ <laughs> ผมคิดว่าเพราะนะส่วนตัวชอบก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก Rendezvous Fan Con ไหนมีใครไปกันบ้างหน่อยครับโอ้โหเกือบหมดเลย
อันนี้ทุกท่านมีมีบัตรหมดได้บัตรได้บัตรกดทันใช่ไหมฮะ ทัน
ท่าน
ไปดูกี่รอบ
โอ้โห
สามรอบเลยคุณ Phuwin อยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมในวันนี้ได้เจอ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมก็ เดี๋ยวทำกันให้เต็มที่นะครับผมก็ ไม่ได้เจอแค่ผมนะเจอเพิ่มพูนด้วยที่คอนเสิร์ตก็ฝากไปเจอกันด้วยนะครับผมแล้วก็
เจอ เจอใครอีกนะ
อ่ะแล้วก็จะปอดด้วยอ่า
อ๋อ
ครับผมก็เดี๋ยวไปเจอพวกเราสามคนได้นะครับผมที่ Rendezvous Fan Con นะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยครับผมมีสติในคุณทีก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันเร็วๆนี้ soon นะครับผม
โอเคนะยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะเสียงกรี๊ดดังๆนะฮะให้กับ Phuwin และเพิ่มพู
บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ
น นะฮะ นะสุดท้ายนี้นะใครมี moment นะฮะก็ฝากด้วยนะครับแฮชแท็กของเรานะฮะติดกันนะฮะ BreezeQuickWashxPhuwin นะครับแล้วก็แฮชแท็ก BreeZe สูตรซักด่วนนั่นเองนะฮะยังไงวันนี้ผมเลโอนะฮะขอเป็นตัวแทนของทาง Breeze Thailand นะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะฮะแล้วก็เจอ Phuwin กันในวันนี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะวันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย